มาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมาดูเรื่องของความมั่นคงทางทะเลกันบ้างนะครับโดยทางด้านของศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจเรือประมงหน้าท่าเพื่อป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายครับ เมื่อวานนี้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามหรือว่าศรชลภาคสามโดยศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดภูเก็ตร่วมสังเกตการการตรวจสอบประมงหน้าท่ากับชุดสหวิชาชีพประจำศูนย์ควบคุมแจ้งเข้าออกเรือประมงจังหวัดภูเก็ตที่บริเวณท่าเทียบเรือประมงภูเก็ตเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายของประมงนั่นเองนะครับรวมไปถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยการตรวจในครั้งนี้ก็จะมีเรือนะครับประมงที่เข้าออกในจำนวนสี่ลำด้วยกันประกอบไปด้วยเรือเจริญทรัพย์เรือเจริญทรัพย์สี่สองเรือเจริญทรัพย์สองและเรือภูริศรุ่งเรืองโดยทั้งหมดเนี่ยก็พบลูกเรือนะครับรวมยี่สิบห้าคนแบ่งเป็นคนไทยสิบคนและก็แรงงานต่างชาติสิบห้าคนครับ
จากการตรวจสอบเขาบอกว่าไม่พบการกระทำผิดกฎหมายตามพระราชกำหนดการประมงหรือว่ากฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ไม่พบการกระทำผิดที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใดด้วยทางนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการเน้นย้ำให้ลูกเรือสวมชูชีพทุกครั้งขณะปฏิบัติงานบนเรือเพื่อความปลอดภัยพร้อมกับมีการตรวจประเมินท่าเทียบเรือประมงภูเก็ตเป็นการเฝ้าระวังค่ะถึงแนวโน้มสถานการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมไปถึงได้ให้คำแนะนำและประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
โดยทางศรชลภาคสามนะครับเขาบอกว่าหากประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการนะครับพบเห็นเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีเหตุที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางทะเลก็สามารถที่จะแจ้งไปได้ครับสายด่วนศรชลหนึ่งสี่หกห้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโดยการปฏิบัติผลการดังกล่าวก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองครับ